ขึ้นนำนี่เป็นประตูที่สองของเขานะครับหยุดเขาไม่ได้แล้วครับ
เล่นเกมโต้กลับได้ดีมากและจบได้ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
เต้นอะไรเลยนะครับ
แน่นอนครับเขายิงไม่แรงแต่ว่าเข้าประตูไปอย่างสวยงาม
เพราะว่าประตูนี้สำคัญจริงๆครับเขาอาจจะยิงประตูที่สำคัญไม่ได้มากมายเท่ากับประตูนี้นะครับหลังจากที่เขาเล่นมานานมากครับ
ยอดดาวยิงมักทำประตูในช่วงเวลาที่สำคัญโดยเฉพาะช่วงท้ายของเกม และคงไม่มีช่วงไหนเหมาะไปกว่านี้อีกแล้วท้ายเกมนะครับและก็น่าจะทำให้พวกเขาคว้าชัยชนะ
ผู้รักษาประตูได้แต่มองครับคนมงนั้นมงได้ดี
เหมือนลูกซ้อมเลยนะครับประสานงานกันสุดยอดและปิดเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน
แม่นยำนะครับผู้รักษาประตูหมดโอกาสครับ
เอาละครับเขาโฉบเข้าหาบอลได้อย่างรวดเร็วและชิงจังหวะผ่านผู้รักษาประตูได้
ครับเขายิงคนเดียวสองประตูหยุดเขายากมากๆครับ
เอาละครับโดนตัดบอลไปแล้วเป็นจังหวะสวนกลับหลุดเดี่ยวแล้วละครับกองหลังป้องกันหลวมไปหน่อยแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นประตู
ประตูได้อย่างสวยงามมากพวกเขานำห่างครับแต่ทำไมต้องดีใจขนาดนั้น
เขาไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับล้ำเส้นไปแล้ว